เออชื่อร้านไหนของคนจีนเนี่ย น่าจะร้านนี้นะ
หยุดเล่นปิงปอง ทุกเสียงปิงปองเท่ากับสองเส้น มาทำอะไร
โอเคผมมาเอาเสื้อที่ฝากซักไว้น่ะ โอ้เจ๋งเป็นเบอร์เลยอ่ะ นี่เป็นเป็นที่ที่น่าทำงานมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะ
ยี่สิบห้าเหรียญ
ผมว่าคุณลืมเสื้อผมนะ
มันไม่มี
ผมว่ามันมีเสื้อผมอยู่นะ ช่วยเช็คทีได้ไหมอ่ะ
ไม่เช็คไม่มีหรอก
นี่วอชีวอชีฉันว่านายมีเสื้อฉันอยู่นะ
ก็บอกว่าไม่มีไงโว้ย
มีสิวะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
เอาเสื้อมา
จะไปหรือจะให้เรียกตำรวจ
เกไม่แก้หรอก
หรือจะเอาใช่ไหม เอานายวันวัน
เออไปก็ได้ แต่ไม่จบแค่นี้หรอกเดี๋ยวกูจะเอารูปภาพนี้ไปด้วย
เออเอาไปเลย ยังเหลืออีกหลายใบ อย่ากลับมาอีกนะ อ้วนละเกียดพวกอเมริกัน อเมริกันหน้าตาแม่งเหมือนกันหมด
เออน่าจะเหมือนกันหมดแหละดูที่มันเคยพูดอยู่น่ะ